โอ้โห ทุกคน งานนี้เนาะ เขมรมีผวาทุกคน เมื่อเจอเนาะ เครื่องบินรบของฝั่งไทยพี่น้อง บอกได้เลยว่างานนี้เนาะ ประเทศไทยจัดหนักจัดเต็มในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกคน ที่เตรียมพร้อมทุกอย่างในกองทัพอากาศไทยเนาะพี่น้อง หรือว่าเนาะ สายการบินเนาะ กองทัพฟ้าไทยพี่น้อง ป๊าด ทุกคน งานนี้บอกได้เลยว่า ใครที่คิดจะมาสู้กับประเทศไทย บอกได้เลยว่ามุ่นอุ่ยปุยเป็นตาปุ๋ยมะม่วงแน่นอนพี่น้อง มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ในด้านกองทัพไทยจะมีเนาะ เครื่องบินรบที่เด็ดๆ ขนาดไหนเนาะพี่น้อง ทำเอาเขมรผวาเนาะทุกคน มาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆ กันเลยจ้า สบายดี สบายดีเด้อจ้า พี่ๆ FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง ล่าสุดเนาะ ประเทศไทยถ้าพูดเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์บอกได้เลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนพี่น้อง และวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC มาดูมาชมเนาะ เครื่องบินรบของฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ในกองทัพอากาศไทยหรือว่ากองทัพฟ้าไทยเนาะพี่น้อง ว่าจะมีเครื่องบินรบที่เด็ดๆ เนาะ ในด้านเทคโนโลยีเนาะพี่น้อง ที่ทันสมัยและก็ล้ำสมัยขนาดไหนเนาะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนาะ อย่างเช่น F-16 ของฝั่งไทยเนาะ ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเนาะพี่น้อง และสร้างผลงานอันดีเด่น และวันนี้จะพาพี่ๆ FC มาดูมาชมเนาะ เครื่องบินของประเทศไทยที่ประจำการในกองทัพไทยจะมีรุ่นเด็ดๆ ไหนบ้างเนาะพี่น้อง มาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆ กันเลยจ้า
คลังอาวุธ และศูนย์บัญชาการทางทหาร นำวิถีต่างๆ เพื่อช่วยเพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอดของ Gripen 3. Ground Collision Avoidance System มีระบบป้องกันเครื่องบินตก เรียกว่า ช่วยเพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอด เครื่องบินลำอื่น เพื่อรวมพลังในการตรวจจับและการโจมตีฝ่ายตรงข้ามแบบเฉพาะกิจในฝูงบิน หรือ ทั้งทางอากาศและภาคพื้น เพื่อรองรับการรบแบบดิจิทัล ซึ่งร่วมรบแบบเป็นทีมให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
โอ้โห ทุกคนได้ดูได้ชมด้วยกัน บอกได้เลยว่างานนี้เนาะ ข้างบ้านมีหนาวแน่นอนเนาะพี่น้อง ในด้านศักยภาพในเครื่องบินรบของประเทศไทยเนาะ ซึ่งประเทศไทยเขาจัดสรรเนาะ อาวุธยุทโธปกรณ์เนาะทุกคน ที่ทันสมัยเพื่อมาเสริมศักยภาพในกองทัพไทยให้มีความมั่นคง และก็มีความแข็งแกร่งขึ้นในด้านการเนาะ รักษาความปลอดภัยของประชาชนไทย หรือว่าประชาธิปไตยเนาะ พื้นแผ่นดินไทยให้มีความปลอดภัยเนาะพี่น้อง ห่างไกลจากภัยสงครามต่างๆ ซึ่งเราจะเห็นเนาะศักยภาพของ F-16 ฝั่งไทยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Gripen F-5E ของฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ที่ประเทศไทยจัดซื้อมาเนาะพี่น้อง ทำให้เราเห็นเลยว่าศักยภาพที่ประเทศไทยมีเนาะ คือสุดยอดจริงๆ เนาะพี่น้อง และยังไม่รวมถึงเนาะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ประเทศไทยสร้างขึ้นมาเนาะพี่น้อง ผลิตขึ้นมาด้วยฝีมือของคนไทย และเป็นสัญชาติไทยโดยแท้พี่น้อง ทำให้เราเห็นว่าประเทศไทยไม่เป็นสองรองใครในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ งานนี้ถ้ามีรอบสองทุกคนบอกได้เลยว่าข้างบ้านไม่เหลืออะไรแน่นอนเนาะ น่าจะนะคะทุกคน ถ้ามีรอบสองน้องรัฐคิดว่าเนาะ น่าจะเป็นปุ๋ยตรามะม่วงแน่นอนทุกคน มุ่นอุ่ยปุยแน่นอน เพราะว่าประเทศไทย ณ ปัจจุบันนี้เขาเกียมพร้อมในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์เนาะพี่น้อง เกียมพร้อมทุกอย่างเนาะ ขอแค่เปิดมาเนาะพี่น้อง ถ้าหากว่าเนาะ มีเหตุการณ์ที่แบบ ยังมีเหตุการณ์อีก น้องรัฐเชื่อว่านะ ถ้าประเทศไทยเขาทำจริงๆ ทุกคน ข้างบ้านไม่เหลืออะไรแน่นอนเนาะ เพราะว่าผ่านมาเราก็เห็นเนาะศักยภาพที่ประเทศไทยมีทุกคน ล้วนแต่เนาะเป็นของที่แบบ ทำให้เราตื่นเต้นเนาะพี่น้อง ตื่นเต้นมาโดยตลอดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เนาะทุกคน เห็นแล้วแบบโอ้โห น้องรัฐยังอึ้งเลยทุกคน เมื่อเห็นอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศไทย งานนี้บอกได้เลยว่าข้างบ้านมีผวาแน่นอนทุกคน เพราะว่าในช่วงก่อนเนาะ F-16 ของฝั่งไทยเนี่ยก็ไปถล่มฐานทัพเลยเนาะทุกคน ทำให้ฐานทัพนี่แบบแตกกระจายเลยทุกคน นี่แหละคือการรบ คือประเทศไทยเขาจะรบด้วยสมองเนาะพี่น้อง เขาจะใช้เนาะอาวุธยุทโธปกรณ์ในด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยมารบเนาะพี่น้อง เพื่อสกัดกั้นฝ่ายตรงข้ามให้อยู่หมัดเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะ ฝากพี่ๆ FC กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน